สวัสดีค่ะ King IT สาขาศรีราชา วันนี้มีอุปกรณ์มานำเสนอเป็น TOTOLINK EX750 ซึ่งเป็น AC 750 Dual Band สำหรับบ้านใครที่ชั้น 2 ไม่สามารถใช้งานได้ เราแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ รองรับ INTERNET อยู่ที่ 50 ถึง 200 โดยประมาณค่ะ ตัวอุปกรณ์จะมีปุ่ม WPS นะคะ ซึ่งง่ายต่อการเชื่อมต่อ INTERNET จาก Router เพียงทำการกดเท่านั้น แล้วก็จะมี 1 พอร์ตแลนเดี๋ยววันนี้เราจะทำการลอง test สัญญาณ ตัวนี้ที่ชั้น 2 กันนะคะ โดยใช้คลื่น 5 นะคะ ไปลองดูกันเลยค่ะ ตำแหน่งของ Router นะคะ จะอยู่ที่ชั้น 1 ที่เราจะทำ Range Extender ขึ้นไปชั้น 2 นะคะแพ็กเกจเน็ตจะอยู่ที่ 150/50 นะคะ ที่ Router จะมีปุ่ม WPS ที่เราจะใช้กดลิงก์เข้ากับตัว Range Extender นะคะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะคะที่ชั้น 2 ค่ะ หลังจากที่เรากดปุ่ม WPS เพื่อเชื่อมต่อกันกับตัว Router แล้วนะคะ จะมีไฟแสดงสถานะของจุด 4 และ 5 เดี๋ยวเราลอง test สัญญาณกันที่ชั้น 2 นะคะ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ ไปลอง test สัญญาณชั้น 2 กันเลยค่ะ สัญญาณชั้น 2 ที่เราจะทำการ test นะคะ จะเป็นในห้องสต็อก ที่มีประตู กั้นอีก 1 ชั้นนะคะ
แล้วสัญญาณมันก็จะบางๆมาก เอาตัวนี้มาช่วยเนาะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้
เพื่อให้ชั้น3ชั้น4เล่นได้
02-419-0555 www.facebook.com/kingit.network หรือแอดไลน์มาที่ @kingit และเช่นเคยครับ สินค้ารับประกันตัวจริงต้องวอยคิงเท่านั้น สวัสดีครับ